วันนี้มาหาการครับผมการ KNN นะฮะต้องบอกไปก่อนว่าแต่ก่อนที่ผมอยู่กับการอ่ะมันแบบยังอยู่หอเล็กๆอยู่เลยอ่ะเป็นหอที่แบบหอพักนักศึกษาจากหอพักก็เริ่มมาเป็นบ้านนี่ อยู่บอกอยู่แถวเนี้ย แล้วปั่นหาก่อนว่าอยู่ไหน เราเจอเวียโซครับ ครับผมเราเจอศัตรูของ KNN แล้ว คือนนท์นัดไว้แล้ว ว่าจะมาหามาเดี๋ยวเราเข้าไปดู KNN ก่อน ก่อนที่จะเข้าเว้ยวันนี้เราจะมาทัวร์บ้านแบบทุกซอกทุกมุมมาเริ่มอันดับแรกก่อน KNN มีเวฟ100ด้วย
รถในตำนานของจริงอันเนี้ย
แสดงว่ามันไม่ได้ใช้งานมันนานนะเนี่ย ดูฝุ่นดิโหเขอะเขอะมากๆอุ้ยดูรองเท้าก่อนรองเท้าโคตรเยอะ
เนี่ยดูดิ เฮ้ยคนอยู่เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่เจอมันตั้งนาน2 ปีกว่ามึงกูนัดไว้แล้วเนี่ยแม่งไม่มากูบุกเข้าไปเลย การ เฮ้ย
อ้าว ตาเองค่ะ อ้าวนนท์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่บอกอ่ะ
นี่กูโทรมานะแล้วนี่ทำไมทำอย่างเงี้ยกูมาหามึงก็
นี่
ไปเปลี่ยนชุดก่อนน่าเกลียด
ไม่ได้
ไปเปลี่ยนชุดกันไป
การ
ตาเองค่ะ ตาเองค่ะไอ้เหี้ยเข้าเลย
นั่นไงกูว่าแล้วไง อะไร
เบา
ดูมัน นี่กูพูดขนาดนี้มันยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
นี่กูเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ถอนขนจักรแล้
โถ่เอ้ยไป
ขนจักรแล้ตาลเยอะ
นี่มึงเล่นนี่อะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะตาลเอง เห็นว่า
เปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อนี่พี่การผมเพิ่งเคยเห็น
ใช่
นี่เป็นการตัวจริง
พี่ครั้งแรกครับผม
ไม่ได้เจอมึงนานขอกอดทีได้ป่ะจากคลิปแรกๆอะเชื่อเอ้ยแบบไม่ได้เจอมึงนานเลยไอ้เหี้ยเข้าบ้านอยู่กับการ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
สองคนแล้วเหรอ
บ้านกูเองบ้านกูเอง
อ๋อซื้อสองคนเลย
นี่ น้ำพักน้ำแรงกูเองมาเลย
เอาสายมาแล้วนี่ซาน
เปลี่ยนอันนี้
เฮ้ยขอหมวกใส่ได้ป่าวอ่ะ
อะ
หมวกใส่ได้ไหมหมวก
ไหนหมวกไม่ได้มันติด เดี๋ยวจะพาไปที่ห้องครัวก่อนแล้วกันเห็นบอกว่าทำละมงละเมอหิวอะไรกันให้เราไปดูห้องครัวกันก่อนห้องครัวนี่ก็
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย เฉียดประตูเขาเปิดกันอย่างนี้
ประตูเหี้ยเลย
ประตูอะไรวะเนี่ยอันนี้คือเป็นเชฟในดวงใจเวลาจะทำอาหารกินอะไรเงี้ยเราจะมองคนนี้เป็นที่ระลึกก่อนที่จะทำอาหารเราจะยืนนิ่งไว้3
อ๋อ
นาทีแล้วทำอาหาร
คือแบบมองแล้วจะทำอร่อยเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนี้
เฮ้ยมีข้าวด้วยว่ะ
คนดังเด็ดไอดอลในโซเชียลเวลาแดกข้าวทำอาหารกินข้าวก็กินยังไงเหมือนคนทำ
โอ้ยกินไม่ได้หรอก
มึงดูบ้านด้วยกัน มึงดูครัวมัน อันนี้กูไม่ได้เตรียม อันนี้ของจริงมึงดูมาเข้าเชื้อราขึ้น
ส่วนมากจะไปทำกินข้างนอกแล้วก็ไปกินข้างนอกไง
อ๋อ แบบไปร้านหรูๆอะไรอย่างงี้
ประมาณนี้
โอเคดูดีขึ้นมาหน่อย
อันนี้
เชฟเอากระทะกลับไปละเมอหิวหน่อย
อันนี้แจกเอาไปให้กล้องไงบอกว่าทำละมงละเมอหิว
เก็บไปเลย
ฮะ
ไอโดน
ไปมาดูมุมนี้มาดูมุมนี้พาไปดูท็อปทุกมุม
ไหน
นี่
โอเค
มุมเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่มันเป็นมุมของครัว
ไหนวะ
ตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรครับตรงนี้
เอาไว้คนถามอะเวลาเดินมาปุ๊บไอ้นี่มันอะไร
โอ้ย
มุม
ใครมาสตู KNN ไม่มาตรงนี้ถือว่าพลาด
ใช่
เป็นจุดเช็คอินกูขอเช็คอินก่อน
มันเป็นมุมไฮไลท์ของ
อ๋อมุมเหรอ
ไม่ใช่เช็คอินใครที่มาสตู
ครัว
KNN ไม่ได้มามุมนี้ถือว่าพลาดถือว่ามาไม่ถึง
ใช่ signature เลยตรงนี้
เดี๋ยวนี้ลดหุ่นเล่นกงเล่นกล้ามมีน
มี weight ด้วยเหรอ
มมี
เวทอะไร
หุ่น
อ๋อเล่นตอนนี้กำลังเล่นกล้ามใช่ไหม
เล่นกล้ามอยู่กำลังเล่นหน้าท้องอยู่
อ๋อ
ด้านหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่ดูด้านข้างดีกว่า
อันนี้ได้วันแพ็กแล้วกินมากน้ำตาลขึ้นตาเกล็ดมันหวานไปดูกระทะ
ได้นะโอ้ยประตูเฮียอะไรวะเนี่ยมึงจะทำให้ยุ่งยากทำไมวะ
โอ้ เดี๋ยว นี่คือกระทะที่เราซื้อมาจาก
อุ้ย
ฮาตาชินะฮะ
เฮ้ย
ใส่น้ำมันตรงนี้
น้ำมันตรงนี้
อ๋อนี่
น้ำมัน ตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วได้กดตรงนี้สตาร์ทเพื่อให้ความร้อนมันกระจายเข้าไปนี้
ทอดอะไรอยู่ครับ
อันนี้คือเราจะทอดอะไรก็ได้
อันนี้คือพร้อมตากเฮ้ยพร้อมกินพร้อมกินได้เลย
ไม่จะมีปลาเค็มเสื้อผ้า
เอาเสื้อ
อ๋อเสือเขาเหรอ
ไปดูมุมอื่นดีกว่าครับผม
โอเคพาทัวร์ตื่นเต้น
อันนี้แบบอยากกินอะไรก็กินได้
ได้จริงเหรอ
โอ้ยจริงเหรอ
กินได้กินได้
กินได้ทุกอย่างเลยเหรอ
กินได้ทุกอย่างอยากกินอะไรก็กิน
อ๋อ
อยากเอาอะไรไปก็ไปนี่เมื่อคืนเมาปาร์ตี้กันเมาเละเทะปี้เปิดไป
ปาร์ตี้เหรอ
เฮ้ยอะไรนะ
ปิ้นเมาปิ้น
อ๋อปิ้นอ๋อกูได้ยินผิด
เขาไม่ได้จ่ายกระโดดนั่นแหละ
อันนี้เป็นมุมโรแมนติกที่สุดสำหรับ
นี่คืออะไรเปิดได้ไหมบางคนบอกว่าเปิดเป็ดตะเล็ดคืออะไรวะ
มันเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เบ็ดตกปลาอะไรเงี้ย
อ๋อเบ็ดตกปลา
เบ็ดตะเล็ดใช่หรอ
ทำไมมีร่มอ่ะ
เวลาแดดมันแดดแรงก็กางร่มไว้นะตกเบ็ด
อ๋อแล้ว
เอาพังหมดแล้ว
พาทัวร์หน่อยดิเจ้าของบ้านแบบ
เอา พาทัวร์มาอยากรู้ตรงต้นไหน
น้องๆอะไรเขาอยากดูแบบทุกซอกทุกมุม
ห้องน้ำนี่พระสั่งมาเอง
ภาษาอะไรเลยเหรอ
พระสั่งมาเอง
เรียกว่าสไตล์อะไร
ใช่ใช่
สไตล์อะไรอ่ะ
ใช่สไตล์แบบแอดดิจิทัล
คนดังเวลานั่งขี้นั่งไงอยากรู้
นั่ง
นั่งขี้
ขี้อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
เวลานั่งขี้ต้องนั่งอย่างนี้แล้วแบบแล้วมีคนแบบคอยช่วย
เวลากดอ่ะก็ได้กดง่ายๆอ่ะ
อ๋อ
กดง่ายๆ
อ๋อ
ล้างตูดก็ล้างงี้เลยกันงูปุ๊บเห็นงูปุ๊บ
โอ้
ออกได้
เฮ้ยอีกวิธีหนึ่งนี่นั่งเล่นเฟซไงนั่งเล่นเฟซบุ๊ก
ใช่ใช่
กดโทรศัพท์ง่าย
เดี๋ยวนี้เด็กติดโซเชียลไง
อ่า
ต้องกดอย่างนี้
เนี่ยนี่อะไรอ่ะ
ฮะ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ up เอาไว้เป็น
อะไรนะอัพเอาไว้
up เอาไว้คือชอบสไตล์แบบว่าอารมณ์แบบว่าธรรมชาติเก็บไว้กันว่าจะไปให้แฟน
อัพ
ไปแฟน
ไม่ใช่เฮ้ยตา
ไม่ใช่แฟนออกโซเชียลไม่ได้
ออกโซเชียลไม่ได้
เดี๋ยวไปดูอย่างอื่น
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ย
อะ ไอ้นี่ที่ล่อแมงเม่า
อ๋อ
ที่ล่อแมงเม่าพอแมงเม่ามันเยอะใช่ไหมไอ้ตัว
โหไอสัตว์
อ๋อ
เนี้ยเราเปิดปุ๊บแมงเม่ามันจะไปอยู่ตรงนี้เป็นยอดขายของช่องเราได้ขึ้นแมงบนเดี๋ยวไปแนะนำทีมงานให้รู้จัก
ได้เฮ้ยห้องตัดต่อนี่คือแบบอยากเห็นแล้ว
เป็นรายการ
ตากูตกใจที่กูตก
เฮ้ยพอขึ้นข้างบนอยากเห็นห้องตัดต่อแล้วอ่ะ
อยากเห็นนะ
เดี๋ยวพาไปดูขึ้นมา
เย้
เย้เดี๋ยวไปดูห้องตัดต่อข้างบนกัน
มา
ไป
เฮ้ย
โอ้ยข้ามยากนะบันได
บันไดไม่ได้บันไดมันเล็กช่วงนี้บันไดมัน
ขึ้นมา
ออกแบบพิเศษใช่ไหม
ใช่ไฟแบบนี้มันล่อแมงเม่าได้ดี
อ๋อ
มันเป็นอาชีพหลัก
อาทัวร์อีกทีนึง
อุ้ยตื่นเต้นมากอะตรงนี้คืออะไรอะ
อันนี้คือห้องที่เราจัดส่งของ
อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ อย่าอมเลย พี่ขอเตือนน้องเอาไว้
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือ
อุ้ย
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวพัง
บ้านมึงจริงไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะของเยอะจัง
อันนี้คือเสื้
ไม่กูหมายถึงเนี่ยที่ตัดเล็บของใคร
อที่ อ๋อของกูเอง
หมวกเอาขอได้ปะ
ฮะ
ขอได้ไหมหมวกเนี่ย
ได้
อุ้ย
ไปเดี๋ยวไปดูห้องตัดต่อหน่อยว่ะ
อ๋อ
อุ้ยตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นตัดต่อ
ห้องนี้ที่เรา
อยากเห็น
เอาไว้ทำงานกันที่เราตัดต่อประจำอะไรเงี้ย
อ๋อที่แบบเห็นในคลิปบ่อยๆ
ห้อง ใช่
หาดูหน่อยเพื่อน
พาดูหน่อย
จากแต่ก่อนนะเว้ยเชี่ยเราแบบ อยู่แบบหอเงี้ย
เอ้ยก็
กูเห็นมึงจะตั้งกล้องโคมไฟมึงใช้ฝาชีอยู่เลย
อย่าลืมกด subscribe ช่องละเมอก่อนเข้าไปดูห้องตัดต่อ
แล้วก็
นี่คืออะไร
อันนี้คือภูเขาฟูจิที่ถ่ายรูปมาที่ไปเที่ยวล่าสุดมา
อ๋อ
อ๋อ
นี่เราขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้มา
อยู่จังหวัดไหนอันเนี้ย
จังหวัดไหนจังหวัดไหน
ระยอง มันมีธงของกานนินิชอยู่ข้างบนนี้
อ๋อกันนิดอ๋อ
ใช่มันมีธงอยู่อย่างนี้บนภูเขาฟูจิ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ไปไกลเนี่ยไปต่างประเทศอุ้ยเย็นมากอ่ะอุ้ยโอ
ใช่ไปไกล ไปดูห้อง
ไอเย็นออก้มา
อัน
ย
นี้ห้องเราห้อง
เอามา
อ้าว
อันนี้เด็กฝึกงานพวกเรา
อ๋อ
อ๋อเด็กฝึกงาน
นี่เด็กฝึกงานเรา
โอเคอ๋อเมื่อกี้
นี่ไง
เฮ้ย
คือ เมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้สารวิ่งหนีขึ้นมาวันนี้เหรอ
ใช่มาตัดงานต่อเมื่อกี้เล่นกันเห็นว่าจะเอาของฝากมาให้ซานด้วย
อ๋อทำเนียน
ไหนไหน
ไหนอะ
จะขอแต่งงาน
อ๋อ
เฮ้ย
ในคลิปในคลิป
ขอแต่งงานเลยเหรอไม่ได้เป็นรายการไม่ใช่เหรอ
มัน
ไม่การดำขึ้น
แปลก
เอาเล่น
เรามีแหวนจะให้
เฮ้ยตื่นเต้นอะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นการจริงเลยใช่ไหม
อันนี้ให้จริง
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นแหวน
เฮ้ยมาเชื่อได้เห
เฮ้ย
ไม่เอา
รอซานแบรี่เลยนะ
ไม่แพงไม่แพง
โอ้ยตัวนี้โอ้ยตัวนี้ว่าจะไปให้แฟน กูตกใจนี่โอ้โห หลายล้าน
อะไร ไหนมีแต่ขี้เล็บเลย
แบบมือมา
ไม่รู้
ไม่กลัวเหรอ
ต้องกบต้องกบ
เอาต้องกบ
อ๋อ
กบแกก็กลัวไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
ลืมตัวว่ากลัวทำไมการใส่เสื้อ
ไหน ไอ้กูโปรโมทให้ละเมออยู่อันนี้โลแสนที่ได้มา10
เลย
ปีที่แล้ว
โอ้ย10 ปีเลยเหรอ
นี่มึงเป็น YouTube มากี่ปี
เราได้โล่แสนมาเพราะทีมงานพวกเราเอง
เฮ้ยดูมุมตัดต่อเลยตัดต่อ
ก็คือห้องตัดต่อ
เฮ้ยมาทำไงให้ได้ล้านวิววะ
ยืนตัด
อ๋อยืนใช่ไหม
ต้องยืน
ต้องยืนถึงจะได้ล้านวิว
บอกทีละขั้นตอนได้ไหมว่าแบบคิด
เหยียบไม้กันเหยียบไม้เหยียบไม้นะ
เนี่ย ตอนซานหมดแล้วทำยังไงให้ได้ล้านวิวของขั้นตอนตั้งแต่คิดสคริปต์
ร้าน
ไฟใหญ่แล้วเนี่ย
ถ่ายอะไรเงี้ย
ไป ก็ไม่มีอะไรมากเลยเราเริ่มจากดูการ์ตูนก่อน
ต้องซื้อโต๊ะยี่ห้อนี้ด้วยใช่ไหม
ต้อง
ยี่ห้ออะไร
ใช้ยี่ห้อ กูหาก่อนยี่ห้ออะไรวะ
คอมสเปคอะไรอย่างเงี้ยคนอยากรู้
คอม สเปค SD สเปคหน้าจอ4 นิ้ว
หมายถึงสเปค CPU ตรงนี้
มึงบอกอะไรเนี่ย
มันเป็นของ Edo
อะไรนะ อะไรนะอีกทีหนึ่ง
พอแหละการวางเมาส์การวางหูฟังทุกอย่างนี่การวางนี่คือ
มี อ๋อมีผลหมดเลยใช่ไหม
มีผลต่อการล้านซับ
อ๋อ
ฮวงจุ้ยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมดู ช่องนี้
ฮะ
ทำไมดูช่องนี้ด้วย
ติดตามอยู่
ไม่ดูทุกคลิปเปล่าอ่ะ
ทุกคลิปไอ้นี่ไอ้นนท์ที่บอกว่าโดนประทัดใครว่าไอ้กงไอ้กล้องอะไร
อ๋อ
ประทัดแกล้งมีหนุ่มปุงหนุ่มเปี้ย
อ๋อ
อันนี้ฮากูเห็นแล้วฮาการเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ติดตามละเมอเหมือนกันมันมีผลต่อการอนาคตค่า forecast คือค่าพยากรณ์
อ๋อ
Official
อะไรนะ
Official
เฮ้ยนี่ไข่ยอนเหรอ
ฮะ
เขาคือใคร
ใครอันนี้ไข่ย้อนไข่ย้อน
น้องเกาหลีน้องเกาหลี
อ๋ออันนี้คือ
เฮ้ยดูไปดูมา
อดีตแฟนเก่าอันนี้ก็คือแผนงานที่โฟกัสเอาไว้มีสปอนเซอร์อะไรเข้ามาแล้วก็เขียนติดบอร์ดเอาไว้
อ๋อ สปอนเซอร์แบบกินแล้วก็เวลาเหนื่อยๆก็กินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สปอนเซอร์
มีกดด้วย
เวลาทำอาหารใช้จานบวกล้างเลย
ใช่อันนี้เป็นกฎของเอง
ขยะเปียกโต๊ะกินเสร็จได้เช็ดแต่ช่างแม่งไม่ดู
ดอกไม้เวลาเครียดเอาออกมาดม ให้สมองปลอดโปร่ง
ไหนทำยังไง
ฮะ
อ๋อ แล้วก็ตัดงานต่อ
ไม่แล้วไปดูดอีกถุงหนึ่ง
ดูอะไร
อ๋อ
ทำอะไร
อ๋อ ไม่ดีโซเชียลมึงอันนี้คือเบื้องลึกใช่ไหมฮะที่ไม่เคยเปิดเผย
ฮะ
ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน
จะบอกว่าเปิดเผยแค่ช่องนี้ช่องเดียว
อ๋อมันขโมยมาจากงาน YouTube
เฮ้ยไอ้นี่เขาเรียกว่าที่ดักแย้คือเวลาว่างไม่อยากออกกำลังกายชอบไปล่าสัตว์เอาว่างไว้
ดัก
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
เอกมันแย่ดิ
แย้จะเดินมาปุ๊บ
แย้เป็นไงลองทำหน้าดูดิ
ยังไงวะ
แย้
อันนี้ตัวเหี้ย แย้จะเดินผ่านปุ๊บเหยียบตรงนี้ใช่ไหมมันก็
อ๋อโดนเซ็นเซอร์ใช่ไหม
โดนเซ็นเซอร์ปุ๊บ cut ปุ๊บ
cut
อ๋อโอเค
เรียบ
ก็ได้แย้มาปิ้งกิน
ใช่
โอเคเข้าใจ
ได้ยอดทั้งสตูเลยอันนี้ก็คือตารางงาน
อ๋อตารางงานใช่ไหม
จันทร์ถึง
ว่าวันไหนไปเที่ยวที่ไหนโอ๊ย
ว่างมาก
ว่าง
ว่างเยอะเลยอ่ะว่างเยอะเลยอ่ะ
มุมนี้ใช้หัวไดอาร์
create
อักษรแต่ตัวนี้มีความหมาย
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
City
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 อ๋อ
แล้วก็ Crash
อะไรนะ
Crash
อ๋อ
Crash Gas มันเป็นแบบแนวฮิปฮอป
อ๋อฮิปฮอป
Crash Crash
ยังไม่ได้เข้าห้องนี้เลยอ่ะนี่คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องอันนี้
ห้องอะไรห้องอะไรห้องแห่งความลับ
ห้องแห่งความลับจะบอกที่นี่ที่เดียวกันห้องช่องนี้ช่องเดียวกันที่จะพาไปเข้าได้อันนี้ก็คือ
เฮ้ยโหเป็นเสียงห้องอัดเพลง
ห้องอัดเพลง
มีไม้ด้วย
ไม่มันคือห้อง DDM เว้ย
เฮ้ยการห้อง EDM
อันนี้
รู้ใจกูได้ไงชอบ EDM
อันนี้ scratch
อ๋อเร่งเสียง volume
ขอจัดแล้วหนึ่งเพลงใช่ป่ะ
เอาได้
EDM อ่ะ
ไอ้นี่แต่
โอ้โหห้องนี้สุดยอดมาก
เวลาทำงานแต่ต่อเครียดใช่ไหม
อ๋อเครียด
เฮ้ยไม่มีอะไรผ่อนคลายก็เข้ามาที่ห้องนี้ผ่อนคลายก็คืออันนี้
เอาไว้ขี้ด้วยเอาเวลาเต้นเสร็จขี้ได้เลยโอ้โห
ขี้ สบายใจ
สบายสุดยอดใช้เวลามีประโยชน์คุ้มมากเลย
เราจะทำงานประมาณ1 ชั่วโมงพักทั้งวัน
เฮ้ยนี่ได้ข่าวว่านี่เพื่อนการปะชื่ออะไรอ่ะ
ตัวเหี้ย
ชื่อติ๋มไหมเหรอ
ติ๋ม
ติ๋มมันดังกว่ามึงอีกนะ
ติ๋มดังกว่าช่องเราอีกนะเนี่ย
เอ๊ะตัวไหนการเนี่ย
ฮะ
ตัวไหนการ
ตัวไหนกัน
เที่ยววิวนี้แบบ
วิวสวยเนี่ย
อนาคตนี่จะมีแบบว่าทุบเป็นทะเลไหมตรงเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะทุบตรงฝั่งนู้นให้ออกให้หมดเลย
ทุบให้หมดเลย
ใช่อ๋อต้องทุบออกหมดเพราะว่าต้องใช้สร้างสนามบอลแล้วก็ตึกธุรกิจเพราะว่าสตูเราต้องใหญ่ขึ้นกว่านี้เพราะว่านี่มันดูเล็กไป
อ๋อแล้วคนที่อยู่แถวเนี้ยทำไงอ่ะ
ฮะ
คนที่อยู่แถวเนี้ย
ไล่ออกไปหมดเลย ก็คืออนาคตจะมีทั้งสนามปืนสนามแข่งรถแล้วก็มีเขาเรียกว่าผับ EDM
แม้เวลาการขี้อย่างนี้ก็คือมีส่วนกับร้านซักใช่ไหม
คิดเวลาคิดสุดคิด
อ๋อคิด
ถึงจะคิดออกไปแล้วเดี๋ยวรบกวนน้องๆทำงานอยู่
เนี่ย
น้อง
โอเค
บ๊ายบายน้องๆเลย
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายน้องๆน้องๆน้อง
พูดอะไรเนี่ย
นี่รูปอะไรอ่ะ
นี่รูป FC วาดมาให้
อ๋อ
FC วาดมาให้
โอ้ย FC เยอะเนาะ
นี่อะไรอ้าวเห็น
เฮ้ยอันไหนการตัวจริงเนี่ย
ไอตัวปลอมเด็กฝึกงานทั้งนั้นแหละ
อย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม
ถ้าตัวจริงอาจจะมีไฟจะเห็นชัด
อันนี้ไง
เนี่ยไฟชัดกว่า
สรุปนี่คือตัวปลอมเหมือนสัตว์ฮะเออว่ะเหี้ยมันมีไฟเหมือนกัน
เขาเรียกว่าไฟเสน่ห์
เฮ้ย
และนี่ครับ
กูอยู่ของกูดีๆ
เหมือนไหม
ยิ้มแบบนี้ยิ้ม
อันนี้คือหน้าตอนนี้เพิ่งออกมาจากปฏิบัติธรรมใหม่ๆ
อ๋อ
นี่ยิ้มแบบนั้นไม่ได้แล้ว
<laughs>
อย่าไปคิดว่าฉันไม่มีหนทาง หัวใจ